สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาสร้างผลงานจากจานกระดาษค่ะ เรามาดูอุปกรณ์พร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งนะคะ สีเทียนค่ะ วันนี้คุณครูใช้เป็นสีแดงนะคะ และสีส้มค่ะ สอง จานกระดาษนะคะ ที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆเลยค่ะ เราจะมาเริ่มระบายสีกันเลยนะคะ หยิบสีแดงขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ เราจะมาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มระบายสีจากฝั่งพระอาทิตย์ก่อนนะคะ คือฝั่งนี้ค่ะ เด็กๆระบายสีได้เลยค่ะ นี่นะคะ คุณครูก็ระบายสีฝั่งพระอาทิตย์เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้สีส้มค่ะ ระบายฝั่งพระจันทร์ค่ะ เริ่มระบายกันเลยค่ะ นี่นะคะผลงานของคุณครู เมื่อคุณครูระบายสีส้มที่พระจันทร์เสร็จแล้วนะคะ คุณครูจะใช้สีดำค่ะ มาตัดขอบตรงนี้นะคะ ให้พระอาทิตย์ของเราเด่นขึ้นค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายผลงานของเด็กๆ มาลงกลุ่มไลน์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ